ไปเลย โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ปลูกมันไม่แล้ว
สวัสดีวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับพี่น้อง วันนี้เรามีทำการแสดงกันเล่นสองคาบครับผม ก็คือรอบบ่ายเราจะเล่นอยู่ที่บ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ นี่ครับ หลงทางครับพี่น้อง หลงทางเจ้าภาพได้ขับรถ นำหาเอานะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับตอนนี้ มาหมู่บ้านจัดสรร โอ้ เพิ่นก็เฮ็ด คักเนาะนี่เนาะ
คักอีหลีว่ะ
ครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
บรรยากาศหน้างานมื้อนี้ครับ มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อิหยังเกาะ โอ้ มาแต่ทางไหนครับ คือว่าหลงทาง ไปฮอดไสเกาะ
วาดบ้านพักใหม่พัชรีครับ
มันก็หลง หมอลำที่ฮอดไสแล้ว นี่ครับบรรยากาศหน้างานครับ อ้า รถหลายแท้ โอ้ สุดยอดครับพู้นน่ะ อีสาน อีสานลูกลำเพลิน บ่แม่น ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ สุดยอด พี่น้อง โอ้ หอม หอมกลิ่นทอดหมู
นี่คือวงดนตรีเคลื่อนที่ ศิลป์อีสานครับ พร้อมที่จะหยิบยื่นความสุขให้กับทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย พร้อมจะเติมเต็มในเรื่องของอาหารทางเสียงเพลงเสียงลำ นะครับ
เอาคักเลย
หยอดเป็นที่เรียบร้อยครับ
พอดีพอดีเจ๊ดองแจกแจกทิปแล้วพอดีเต้นแจกทิป นะ
ขั้น ขั้นหน่อยๆคือนั่งได้หลายคนแท้
ให้
บรรยากาศหน้างานครับ
ห้ามออก ห้ามเข้า
อันนี้กำลังเปิดข้างครับกำลังเปิดเวที
เนี่ยบอกเนี่ยกลับก่อนครับ บอกว่า บอกอิ่มแล้วกลับเลยครับเนี่ย
รถแห่ศิลปินอีสาน กำลังเปิดข้างตั้งเวทีครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนา บรรยากาศหน้างานคาบแรกครับ ช่วงบ่ายโมง ถึงห้าโมงแลง มื้อแลงก็ไปต่อที่อำเภอเมืองพล อันนี้กำลังสิเปิดข้างครับผม สวัสดีครับ
พี่น้องครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวมาฮอด ฮอดงานแล้วครับเมื่อกี้หลงทางไหม ห ลงทางโอ้ยไปทาง ทางเอ่อ ทางบ้านหยังบ้าน
บ้านกุดนางทุยครับ
บ้านฮะ
กุดนางทุยครับ
พูดละลงไปทางพุทธแม่แล้วบัดนี้ จี พี เอส ที่เพิ่นส่งให้มันให้จอดรถแล้วย่างข้ามทุ่งมาไหม เป็นรูปจอดรถแล้วก็เป็นเป็นรูปให้ย่างเป็นจุดๆๆๆๆไหมครับพี่น้องครับ ตอนนี้กำลังเปิดเวทีครับเดี๋ยวพ่อ ผู้เฒ่ากำลังเปิดเวทีนะครับ เวทีแล้วครับ เล่นอยู่บ้านม่วงแต่ว่าเล่นอยู่นอกทุ่งงานอยู่เลยครับบริเวณ น่าจะเป็น บ้านบ้านเจ้าของโครงการเพิ่น
เวทีคอนเสิร์ต บ่ข้างหน้าลงบ่
เอาขาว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 
ผมได้แล้วครับพี่แดงผมผมว่าได้ดอกสีดำฮ้อนปันนี้
ขาว ขาว
เออ
ตายพอดี
ไม่บางลังก็ดี
เหรอ
มาได้มาได้
สีดำไม่มีครับสีดำเสีย อ่าวันนี้ผมมาทวงเสียกับบอดไงครับผม เมื่อไม่ไปอาบน้ำอยู่แบบไม่ค่อยรีบ
ได้แล้วแหม่ เอาสีขาวแหม่สีขาวมันก็ได้แล้วแหม่
ตอนไหน
ใส่
ได้แล้วบ้องได้แล้วได้แล้ว
จานัดใส่ให้ครบมื้อเลยติ
แม่นสิได้ครบมือ
บ่บ่ต้องซักเลยว่าเถาะ
บ่ต้องซักสีขาวนี่บ่ซัก
<laughs>
แม่น สีขาวผมมีแล้ว ผมท่านใดๆครับสีขาว ไม่ไปเที่ยว
ไปไม่ได้ยัง
สีขาวผมมีแล้ว
ได้ได้ยัง
เรา
สีดำ
สีดำครับบอส
ใส่ได้เด้อเดี๋ยวงานแรง
อันนี้เป็นการแจกเสื้อ
ปกติขายตัวละสามร้อยได้นี่
ครับรอครับให้กันเองครับ
ได้กันเองครับ สีดำไปแล้ว
สีดำได้แล้วนะครับ
สีดำใส่สีดำ ใส่สีดำได้แล้ว
ใส่สีดำ
เออ
เจ้าใส่สีดำ
เลยเอา ได้ครับ
ได้เห็นแล้ว พี่บอดดิ
ผมยังสีขาวไหมครับ จะรู้จะรู้มาสีดำ
เดี๋ยวอยู่บ้าน เอาไปดำ
สีดำ
สองร้อย บ่ สองร้อย
ใจเนี่ย
บ่สองร้อย
ลองมาก็ได้บ่
สองร้อยบ่
นี่ยัง
ไม่ได้สองร้อยว่าบ่ให้
เอาเสียไอ้พี่มาขายอย่างวะ
พลังขาด
ว่าต่อไอ้แพ้ให้นะครับ
ก็เอาตั้งบีมตั้งยังเลยเอาสายไปต่อเปิดไปเลย เอาสายปลั๊กไฟไปเสียบ อันตรงนั้น
ยัง ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังเก็บของขึ้นรถ
แต่ว่าเจอเจอแล้ว
เดี๋ยวครับเปิด เวทีขึ้นแล้วครับ บรรยากาศ มื้อนี้ ตั้งใจเลย นี่จอดเล่นสี่ชั่วโมงครับ โอ้แดดแห้งครับแดดสุดยอดเลย เดินงามเดินสวย สุดยอด สวยงามเลยทีเดียวครับ
โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกันได้อวันนี้เด้อพี่น้องครับ เขาเขาสิเล่น มื้อนี้เขาเล่นอยู่บ้านม่วงเซ็ตมื้อแรกเขาไปเล่นต่ออยู่ที่บ้านเพชรน้อย บ่บอกตำบลดอกว่าสูงเต็ม เนาะเพื่อสิอัพโหลดแล้วกับพี่น้องก็บ่ฮู้จักแล้วล่ะเพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นบ่ให้อัพเพิ่นบ่ให้บอก งานมื้อแลงอยู่เมืองพล โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ ฮ้อนแดด